ที่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่แพ้ท้องอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะแก
ก็แปลว่าต้องแพ้ท้องช่วงนี้พอดีเลยดิ
ใช่แล้วก็บางทีนะสามีอาจจะแพ้ท้องแทนภรรยาก็ได้
นัท นัท ใครๆก็รู้ ว่านัทกับไหมเป็นแฟนเก่ากันมาก่อน
ไปกันใหญ่แล้วนะฟ้า
ไหมก็ไม่แพ้ นนท์ก็ไม่แพ้ แล้วนัทแพ้ท้องแทนใคร
โหฟ้า ยินดีด้วยนะเว้ยไหมไอ้นนท์เดี๋ยวสิ้นปีนี้เนี่ยพวกแกก็มีเด็กตัวน้อยๆวิ่งเล่นในบ้านแล้วอะ
ขอบใจจ้ะ
พวกแกทำยังไงอ่ะ ฉันทำยังไงก็ไม่ติดสักที
เอ้ยจะบ้าเหรอเรื่องแบบนี้ใครเขาถามกันเล่า
หรือว่าแกไม่มีน้ำยาไว้นัด
เฮ้ย อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย เดี๋ยวฉันกับฟ้าเนี่ยจะรีบมีลูกแฝดแซงพวกแกไปเลย
ฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เออ แล้วตอนที่แกไปตรวจเนี่ย แกรู้ได้ยังไงว่าแกมีน้อง แล้วเวียนหัวหรือแพ้ท้องอะไรหรือเปล่า
ตอนที่ฉันประจำเดือนขาดไปอ่ะนนท์เขาก็พาฉันไปหาหมอเลยอ่ะแต่ว่าอาการอะเหรอ ก็ไม่มีนะนี่จนสองเดือนแล้วอ่ะยังไม่มีอาการแพ้อะไรเลยอ่ะ
ดีจังเลยอ่ะ ไม่ต้องอ้วกให้ทรมาน ฉันตื่นเต้นแล้วอ่ะ อยากให้หลานคลอดมาไวๆ ฉันอยากเห็นหน้าหลานแล้ว
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตื่นเต้นมาหาฉันทุกอาทิตย์ขนาดเนี้ยเหอะหลานอะ
ขอพ่อฟังเสียงลูกหน่อยเร็ว
อะไรสองเดือนเองลูกยังไม่ดิ้น <laughs> นี่ก็เห่อะเหมือนกันละ
อ้าวเหรอ ก็รีบอ่ะ
นัท ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ นัทคิดว่าไหมจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
ไม่รู้เหมือนกันฮะตื่นเต้นดีนะฟ้า
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีลูกกันบ้างอ่ะ
ผมรีบจัดให้เลย
มาแล้ว ไหม
โทษนะแกให้แกรอนานเลยอะ
มานั่งก่อน ค่อยๆนั่งนะ เป็นไงมั่งหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่าแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะ แล้วหมอก็บอกด้วยนะว่าที่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่แพ้ท้องอะก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะแกบางคู่เนี่ยอาจจะแพ้ท้องตั้งแต่เดือนสองเดือนแรกบางคู่ก็แพ้ท้องช่วงสามสี่เดือนบางคู่ก็ไม่แพ้เลยอะ
สามสี่เดือน ก็แปลว่าต้องแพ้ท้องช่วงนี้พอดีเลยดิ
ใช่แล้วก็บางทีนะสามีอาจจะแพ้ท้องแทนภรรยาก็ได้นนท์เขากลัวใหญ่เลยอะ
ก็แหม นนท์ยังทำงานอยู่เลยนะถ้าเกิดไปอ้วกที่ออฟฟิศขึ้นมาอายเขาหน้า
นัดเอามะม่วงมาให้ไหมเขากินสิ
ได้จ้ะ
นัดเขาเอามาฝาก
อืม
ไอ้นัท อยู่ดีๆแกเป็นอะไรอ่ะทำไมเหม็นอาหารขึ้นมา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพื่อน
นัด นัดนัดเป็นอะไรอ่ะ ก็ปกตินี่ นัดเขาเป็นอะไรนะ หรือว่าจะอาหารเป็นพิษ ก็ไม่น่าใช่ก็ทานอาหารแบบเดียวกับเราหมดทุกอย่างนี่ หรือว่า เขาจะไม่สบาย ก็ไม่น่าใช่อีกอะ เขาตรวจสุขภาพทุกปีก็แข็งแรงดีนี่ อย่าให้เป็นแบบสุดท้ายที่คิดไว้เลย นัด เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ฟ้า
นัดมีอะไรจะบอกฟ้าไหม หรือว่าต้องรอให้ฟ้าไปถามใหม่เขาเอง
ทำไมคุณถึงต้องคิดว่า ผมกับไหม
ฟ้าไม่รู้ ฟ้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไหมบอกว่า หมอบอกว่าสามีจะแพ้ท้องแทนภรรยา ไหมก็ไม่แพ้ นนท์ก็ไม่แพ้ แล้วนัดแพ้ท้องแทนใคร ใครๆก็รู้ ว่านัดกับไหมเป็นแฟนเก่ากันมาก่อน ถ่านไฟเก่ามันจะลุกตอนไหนก็ได้ นัดไม่สงสารนนท์กับไหม นัดสงสารฟ้าได้ไหม
ไปกันใหญ่แล้วนะฟ้า
ไม่ใช่ฟ้าไม่รู้ ที่ผ่านมา นัดยังดูรูปเก่าๆของไหมอยู่ นัดยังคิดถึงไหมอยู่ใช่ไหม
เคลียร์เครื่องรอบนี้เนี่ย เครื่องเบาไปเยอะเลย อะไรกันเนี่ยฟ้า ที่ผมลบรูป ผมเคลียร์รูปพวกนั้นเนี่ย เพราะมันไม่ดีต่อความรู้สึกของคุณไง
แล้วที่ออฟฟิศอะ ตอนที่ไหมเขาท้องใหม่ๆแล้วเป็นลม ทำไมคุณต้องรีบไปประคองเขาขนาดนั้นอะ
ฟ้าครับ สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ไหม ยังไงผมก็ต้องคอยประคอง ถ้ามีคนมาวูบ แล้วหน้ามืดต่อหน้าผม เป็นจังหวะที่ผมอยู่ใกล้ที่สุดเลยอะฟ้า ฟ้าเป็นไรอะ ทำไมไม่เข้าใจผมเลย ฟ้า คุณฟังผมนะ ผมรักคุณมากเลยฟ้า ไหมกับผมเราเป็นแค่เพื่อนกัน เราไม่ได้เกี่ยวข้องแบบชู้สาวกันเลยฟ้า
เกินสี่เดือนไหม
โอ้โหฟ้า
มันเป็นเวลาเดียวกับที่ไหมเขาท้องหรือเปล่า
ฟ้า ฟ้า ใจเย็นนะฟ้า
นัด
ไหม ฝันกลางวันเหรอ
อืม
แล้วฝันว่าอะไรเหรอ ทำไมถึงพูดชื่อไอ้นัทด้วย
อ๋อ จำไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องใส่ใจหรอก ฮัลโหลฟ้า
ไหม ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธออะ
เรื่องอะไรเหรอ
เป็นเรื่องสำคัญที่ฉันคิดว่าเธอกับนนท์ต้องรู้ วันนี้เธอไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
วันนี้เหรอ อืม
ถ้าเธอไม่ได้ไปไหนอะ งั้นเจอกันที่บ้านเธอเหมือนเดิมนะไหม
อ๋อ โอเคได้
ยังไงฟ้า เห็นเมื่อกี้ไหมบอกว่าฟ้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเราสองคนเหรอ
ใช่ สำคัญมากด้วย
โถคุณแม่ ก็บอกเพื่อนไปสิ ดูสิ เพื่อนเขาสงสัยกันใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้แกเรียกฟ้าว่า คุณแม่เหรอ
อืม
ฟ้า หรือว่า
ถ้าเธอไม่ได้ไปไหนอ่ะ งั้นเจอกันที่บ้านเธอเหมือนเดิมนะ
โอเคได้
ฟ้า
นัด
เฮ้ย
ดีใจจังเลยฟ้า
นอกจากจะเลิกกินมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วเนี่ย เลิกใช้เลยนะน้ำหอมกลิ่นเนี้ย ผมจะอ้วกเอาอะฟ้า ผมไปอ้วกก่อนนะ
เราสองคน ได้เป็นคุณแม่แล้วนะไหม
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ดีใจจังเลยอะฟ้า
แต่คนที่จะดีใจกว่า ไอ้คุณพ่อนี่ แพ้ท้องแทนเมียด้วย
โอ้โห แกไม่แพ้ท้องบ้างก็ให้มันรู้ไปวะ
อืม
เออ เดี๋ยววันเนี้ยเราไปฉลองกันดีกว่าเนอะ เชฟนนท์น่ะจะโชว์ฝีมือเอง
โอ้ย
อืม เอาซะเขินเลย แต่อาหารยังไม่เรียบร้อยอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปจัดโต๊ะอาหารก่อนละกัน
ไปค่ะพี่นนท์ อ๋อ ไม่ต้องกลัวอ้วกนะ วันนี้ไม่มีมะม่วงน้ำปลาหวาน
<laughs> แซวเก่ง
อ้าว ฟ้า ผมขอพูดอะไรด้วยหน่อยสิ เราสองคนเนี่ยกำลังจะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วนะฟ้า เราต้องรักกัน เข้าใจกันให้มากๆเลยฟ้ารู้ไหม ฟ้าอย่าเก็บอะไรไปคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวเลยนะฟ้า ฟ้ากำลังท้องอยู่อ่ะ เดี๋ยวฟ้าจะเครียดเอา เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอารู้ไหม
แหม ได้ทีละเอาใหญ่เลยนะทำมาเป็นสอน ดีนะมาพูดข้างนอกไม่ไปพูดในบ้านน่ะไม่งั้นโดนขุดอีกหลายรอบแน่สมัยมหาลัยอ่ะ
ดูอีกแล้วอะคุณแม่ เมื่อกี้ยังอารมณ์ดีๆอยู่เลยอะ
นี่ถ้าฟ้าไม่ดุเสือจะยอมถอนเล็บเหรอฮะ
ใครเป็นเสือแล้วครับคุณแม่ เมียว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 ไม่เห็นจะมีเสือสักตัวเลย เมียวเมียวเมียว <laughs> ไม่มีเลยเห็นไหม
เนี่ย แพ้ท้องแทนปลาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ความไว้วางใจคือการเอาหัวใจไปวางไว้ในมือเขา และมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำลายมัน อดีตก็คืออดีต อย่าขุดเอามาพูดให้ทำร้ายปัจจุบัน หากคนสองคนเกิดมาคู่กัน ยังไงก็ไม่พรากจากกันอยู่ดี